กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาทำตามสัญญานะครับ เพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับสำหรับวงล้อตัวละครผู้หญิง ใน patch ปัจจุบันก็มีตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ Military Mutant Toilet Girl นะครับ ชื่อยาวอีกแล้ว ชื่อยาวยาว ตัวเนี้ยพี่เองไม่เคยเล่นสักตาเลยนะครับ ตั้งแต่สุ่มได้มา ไม่รู้ว่าตัวละครหน้าตาเป็นไงด้วย เพราะปกติถ้าสมมติพี่เล่นตัวไหนเนี่ยพี่จะรีวิวตัวนั้นเว้ย รวมถึงไอ้ mythic ตัวเนี้ยไอ้ตัวมาใหม่ ตัวเนี้ยก็เห็นชื่อว่าลงท้ายด้วย Toilet นะ ตอนนี้พี่เองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อ่ะสำหรับตัวละครผู้หญิงนะครับก็เท่าที่พี่ดูเนี่ยมันมีประมาณ 10 กว่าตัวแล้ว ซึ่งตัวละครผู้หญิงเนี่ยพี่เคยทำคลิปล่าสุดตอนช่วงกุมภานะครับก็เทศกาลวาเลนไทน์มั้งถ้าจะไม่ผิดหรือว่ามีอีกวะจะไม่ได้ละเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มาดูในส่วนของวงล้อตัวละครผู้หญิงนะครับไม่รู้จะรอดไหมเพราะปกติตัวละครผู้หญิงเนี่ยต้องพูดว่ามันไม่สุดด้วยมันเก่งไม่สุดละกัน ก็เพื่อให้ลงตัวละครเยอะสุดนะครับก็เหมือนเดิมเดี๋ยวพี่จะเอาไปลงใน Endless นะครับพี่ขอเดาไว้ก่อนละกันตีไว้สักประมาณ 60-70 wave ก็ไม่ไหวละ <laughs> ตัวละครผู้หญิงมันไม่มีตัวไหนโหดปะในส่วนของตัวทำเงินเดี๋ยวตานี้พี่ขอเอาตัวนี้ไปละกัน Speaker Woman Road Farm นะครับก็ยังดีกว่าเอา Santa TV Man ให้มันมาแปลงเป็น Santa TV Woman อ่ะก็ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน1ตัวแล้วก็ไปสุ่มเพิ่มอีก5ตัวนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะถึง 50,000 Subscribe ก่อนสิ้นปีนะครับแล้วก็ร้าน Bew PaKorn นะครับตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นนะครับก็ขอฝากสปอนไว้หน่อยนะครับวันนี้ร้านค้า Bew PaKorn ขอนำเสนอ ตัวละครสินค้าราคาถูกการันตียอดขายมากกว่า 100,000 ชิ้น มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านไปรษณีย์ของ Toilet Tower Defense หรือตัวละครใน map Anime Defender ตัวละครตึงๆใน map Skibidi Tower Defense และยังมีบริการไก่ตันและสุ่มเกลือด้วยนะ ในสินค้าของ Toilet Tower Defense นะครับจะเห็นว่ามี gem ขายราคาโคตรถูกเลย และตอนนี้นะครับยังมีตัวละครจัดโปรถูกสุดคุ้มนะครับถูกสุดถึง 9 บาท แม้กระทั่ง Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับยังถูกเหลือแค่ 9 บาทเอง สินค้าปลอดภัยราคาถูกต้องร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น มาในส่วนของวงล้อก็ น่าจะมีครบแล้วเนาะคิดว่าไม่น่าตกขาดใช่ไหมถ้าตกขาดก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะว่าพี่ลืมตัวไหนไปบ้าง เอ๊ะพี่ลืมเอาตัวฟาร์มเงินออกว่ะก็ช่างมันละกัน ตัวแรกขอตัวดีๆหน่อยละกันอยากได้ตัวต้นเกมอะคิวปิดได้ไหม โอ้ตัวแรกนะครับได้เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดไม่อยากพูดชื่อเลยชื่อแม่งยาว <laughs> ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงก็เดี๋ยวลองไปดูในเกมแล้วกันนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเนาะไม่เคยรีวิวซะด้วยตัวเนี้ยไปต่อไปนะครับตัวที่2อย่าบอกนะอย่าโอ้ ไอเวนเอ้ยดวงซวยมาก เอาละวะไหนๆก็เอามาก็ต้องลงนะครับอย่างน้อยต้องลง1ตัวละครถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ประจำช่องเนาะก็ทำใจซะ ไปตัวที่ 3 ขอตัวต้นเกมดีๆหน่อยเถอะ ขอร้องขอร้องนะ TV Woman บออุ๊ย Healer TV Woman อันนี้ก็เหมือนจะดีนะ เหมือนจะดีแต่ว่าใน Endless เนี่ยถือว่าไม่ดีเว้ย เป็นตัวละครที่โกงมากนะครับ แต่ว่าถูกจำกัดตัวละครในการลงแค่ 2 ตัวละคร จะบอกว่าโกงมากก็ไม่ได้ด้วย มันโหดแล้วกัน แต่ไม่ถึงขั้นโกงมาก ตัวที่ 3 ได้เป็น คาตานะ Speaker Woman นะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> ไม่ควรเป็น mythic ว่ะ มันเป็นตัวละครหนึ่งที่มาพร้อมกับ shotgun เนาะแล้วรู้สึกว่าไม่ควรเป็น mythic อะรู้สึกว่าระยะในการโจมตีก็แคบด้วย อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายท้ายสุด อู้ อู้ได้เป็นตัว Clock Camera Woman เอ้ย เอ้ย ไม่ดิ Clock Woman นะครับ จะเติมคาเมล่ามาทำไมวะ <laughs> ตัวนี้ก็เอามา buff ลด cooldown ก็ได้อยู่นะครับ อ่ะ ก็ตัวสุดท้ายนะ อีกตัวไม่ต้องสุ่มเพราะว่าเราใช้เป็น Speaker Woman ลดฟาร์มไปทำเงินนะครับไปเพื่อไม่เสียเวลาเราจะไปดูในส่วนของ Endless เลยนะครับผม ด้วยความที่พี่ไม่ชัวร์ว่าลงตัวไหนดี พี่ก็เลยตัดสินใจลงตัวนี้แทนก่อนนะครับ Clock Woman นะครับเพราะใช้เงินในการลงแค่ 600 นะครับผม แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 0.5 วินะครับ ก็เร็วกว่าตัวคาตานะเนาะ จะยิงทันไหมเนาะ <laughs> พี่ว่าไม่ทันว่ะ ดูทรงแล้วมันไม่ทันนะขนาด cooldown 0.5 ถ้าลงตัวอื่นเนี่ย cooldown มันเยอะกว่าด้วย อาจจะต้องรีบฟาร์มเงินแล้วลงตัว Healer TV Woman ก่อน เพราะว่า Healer TV Woman เนี่ยมันเป็นตัวละครที่โจมตีแบบ spread นะครับ ก็กระจายเยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนแล้วกัน wave ที่ 7 เงินไม่พอนะ เดี๋ยวพี่ทำการขาย Clock Woman ก่อนแล้วก็วาง Healer TV Woman นะครับ ตัวเนี้ยถึง cooldown จะ 2 วิ แต่ว่า damage เยอะ แล้วก็ Explosion Radius เนี่ย 12 ถือว่าสูงมากสำหรับเลเวลแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะสามารถป้องกันได้หรือเปล่า ก็ถือว่ามาแบกช่วงต้นได้ดีนะครับ แต่ว่า wave 10เนี่ยมีบอสมาเนาะก็ระแวงว่ะรู้สึกว่าจะ damage บอสไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจวางตัวละครใหม่นะครับ ควรเรียกมันว่าอะไรดีวะ ชื่อจริงแม่งยาวเกิน เรียกเป็นแม่สาวน้อยปืนใหญ่ก่อนแล้วกัน มันมีชื่อไทยไหม ถ้ามีชื่อไทยลองคอมเมนต์บอกพี่เลยนะ อ่ะแม่สาวน้อยปืนเลเซอร์สีแดง <laughs> แม่งยาวพอกันเลยสำหรับน้องเนี่ยมี damage อยู่ที่ 2,000 เลยนะ ระยะ 30 cooldown 0.5 มันเหมือนตัว Large Laser Cameraman เลย ค่อนข้างถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็ใช้เงินในการอัพเลเวลต่อไป 2,500 นะครับ ดีไซน์ตัวละครก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มันดูทรงว่าแบบเป็นผู้หญิงที่เป็นคนจริงๆอ่ะ อาจจะเป็นตัวละครที่แบกได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเลยเนาะ ใน wave ที่ 16 นะครับ ตัวทำเงินทั้ง 5 ตัวก็เลเวลตันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาทำการเก็บเงินอัพตัวอื่นยาวๆเลย โอ้มีเงินเหลือก็เดี๋ยวไปอัพตัวน้องสาวปืนใหญ่เลเซอร์สีแดง <laughs> ขึ้นเลเวล2นะครับ พี่คิดชื่อน้องไม่ออกอะเลเวล2 damage 5,000 ระยะ 40 cooldown 0.5 ถ้าเรียกชื่อเต็มก็ Military Mutant Toilet Girl มันก็ดูยาวๆปะเรียกเป็นน้องสาวปืนเลเซอร์ไปก่อนละกัน เลเวล3ใช้เงิน 65,000 ในการอัพก็มันใช้พอๆกับตัว Healer TV Woman อะแต่ว่า Healer TV Woman ถ้าขึ้นเลเวล2 damage จะเพิ่มมาเยอะกว่าก็เดี๋ยวเราไปอัพ Healer TV Woman ก่อนแล้วกันนะครับ ใช่ไหม เพราะว่า Healer มันเพิ่มมา 12,000 เนี่ย ลด cooldown 0.5 ด้วย อันนี้เพิ่มมา 1,875 ก็อัพ Healer TV Woman ไปก่อนแล้วกันนะครับผม มาขึ้นเลเวล2เลยละกัน damage เพิ่มเป็น 15,000 ระยะ 30 ระยะไม่เยอะเว้ย 30 เอง แต่เลเวล3เพิ่มมา 15 ก็เอาเรื่องอยู่นะ ไป ฟาร์มเงินกันต่อนะครับผม ขึ้นเลเวล3ต่อเลยสำหรับ Healer TV Woman นะครับ เพราะว่ามันใช้เงินเพิ่มมากกว่าแค่ 500 แต่ว่า status นี่เพิ่มมาเยอะกว่ามากๆเลย ที่สำคัญคือระยะเพิ่มมา 15 เนี่ย เสียดายเนาะไม่น่าลงได้แค่ 2 ตัวเลย พี่จำได้ว่าก่อน nerf นี่แม่งมันมากเลยที่แบบลงได้หลาย ๆ ตัว แล้วเลือดป้อมนี่เป็นพัน <laughs> ลงได้สัก 4-5 ตัวเนี่ยกำลังดี อันนี้ 2 ตัวมันน้อยเกิน ไป เราไปลงตัวต่อไปดีกว่า ตัวละครที่เราไม่อยากลงที่สุดนะครับ Camera Woman เมื่อวานเนี่ย คอมเมนต์ในคลิปล่าสุดมันมีน้องพิมพ์ด้วยนะว่า ถ้าพี่สุ่มได้ตัวไหนแล้วไม่อยากเล่นพี่ก็สุ่มใหม่สิมันจะตั้งคำถามว่าแล้วจะสุ่มทำไมในเมื่อเราสามารถสุ่มได้เรื่อยจนกว่าจะได้ตัวละครที่เราอยากเล่นใช่ไหมเอ๊ะ ยังไม่ตันนี่หว่า เดี๋ยวเก็บเงิน 12,000 แป๊บนึง มาเลเวลสุดท้ายนะครับ ดีไซน์ตัวละคร โอ้ คือมี jetpack เพิ่มขึ้นมา damage 11,000 ระยะ 60 cooldown 0.2 damage มันเยอะนะ แต่ว่ามันเป็นแบบเป้าหมายเดี่ยวเนาะ แล้วก็ดูไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ ก็คิดว่าเฉยๆแล้วกัน ทำไมตัวละครผู้หญิงมันไม่ปั้นให้สุดสักตัววะ อ่ะ เดี๋ยวเราวางตัว Clock Woman เลยแล้วกันนะครับ จะได้เอามาช่วยลด cooldown ในการโจมตีด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ดีไซน์ตัวละครเราไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอัพให้ตันเลยแล้วกัน จริงๆ ตัวนี้ลด cooldown เยอะนะ ถือว่าลด cooldown รองเป็นอันดับ 2 จาก DJ TV Man เลยนะ DJ มัน 25% เนาะ ตัวนี้เลเวลสุดท้ายถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ 22% นะครับ ก็ถือว่าเยอะเยอะเอาเรื่องนะ อ่ะ ขึ้นเลเวลสุดท้ายเลเวล4นะครับ damage 17,000 ระยะ 60 cooldown 0.5 ลด cooldown 22%เนี่ย ในส่วนเนี้ยพี่รู้สึกว่า damage ไม่แย่นะ 34,000 แต่ว่าเป็นเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายด้วยเนาะ รู้สึกว่าใช้ Robux ซื้อแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเลยตัวเนี้ย แต่ตานี้เอาลงตัวไหนดี ตัวใหม่น่าจะดีกว่า damage มันเยอะกว่า เยอะกว่าแบบเป็นหมื่นเลยนะครับ ตอนแรกพี่ลังเลไงว่าจะลง Clock Woman เยอะกว่าหรือว่าวางตัวใหม่เยอะกว่า อ่ะ ต่อไปนะครับ ตัวสุดท้าย Camera Woman ตัวละครสุดตึง หญิงสาวคนเดียวที่งอคอได้ <laughs> ดูดิ เห็นปะคอมันเอียงนะเว้ย แม่สาวสุดเซ็กซี่สวมกระโปรงสั้นๆ ไว้อ่อยเหล่า toilet หยอกหยอกหยอกมาอัพให้ตันเลยแล้วใช้แค่ตัวเดียวพอ ขอเหอะ ขอได้เห็นการยิงสักนัดหนึ่ง ขอร้อง <laughs> ยิงยิงสักที เออ ยิงแบบ double hit โป๊ะ พอใจละ พอใจ พอใจกับตัวละครนี้ เอ้ย เดี๋ยวดิ มันเหลือคาตานะนี่หว่า พี่ลืมลงคาตานะ Speaker Woman ว่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวคาตานะ Speaker Woman เนี่ยเลเวลสุดท้ายนะครับ จะโจมตีแบบ double attack นะ ก็คือโจมตี2ที ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะ โคตรแห่งตัวละครต้นเกมที่แบบเป็น mythic ได้ยังไงวะทำไมตอนนั้นเขาถึงเอา คาตานะกับ shotgun มาเป็น mythic วะทั้งที่มันมีตัว legend ที่โหดกว่าหลายตัวในตอนนั้นแล้วอะใช้เงินอัพน้อยมากเลเวล6นะครับ damage 2,500 cooldown 0.2 ระยะ 25 damage ต่อวิ 12,500 แล้วก็โจมตี 2 ที่ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันมานี่มานี่มานี่ มันโจมตี toilet ทีละ 2 ตัว ไม่ใช่ 2 ที ก็คือสมมติ toilet มา 2 ตัวก็โจมตีทีละ 2 ตัว ไม่ใช่ทีละ 2 ครั้ง เออ น่าจะใช่นะ อิงจากข้อมูลบนเว็บไซต์เนี่ย น่าจะถูก อ่ะ ตอนนี้ก็ครบ 5 ตัวจริงๆละ วาง healer TV Woman ต่อเลย เซ็งอ่ะ แม่งลงได้ 2 ตัว เสียใจมากตัวเนี้ย เนี่ย แล้วก็ตันแล้วนะครับ พอกดวางรัวๆก็เป็นเงี้ย นี่เนี่ย จำกัดตัว จำกัดตัว เออ เสียดาย เสียดาย คิดว่าอนาคตจะโดน buff ปะวะ แต่พี่อยากให้ buff นะ มันเป็นตัวละครที่ชอบมากอะ Corrupted ก็ buff แล้ว Engineer ก็ buff แล้ว ตัวนี้อาจจะ buff ก็ได้ แต่เชฟยังไม่ buff เลย ต่อจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงตัวละคร Military Mutant Toilet Girl นะครับ อย่างเดียวเลย ก็เดี๋ยวขอข้ามไป wave หลังๆเลยแล้วกันนะครับผม หลังจากที่มาถึง wave 56 นะครับ พี่ก็เริ่มรู้สึกว่า wave เนี้ยไม่ผ่านเว้ย ขนาดแถวหน้าเนี่ยยังเคลียร์ไม่ทันแล้วข้างหลังมันมี Giant by Toilet ด้วยอะดูทรงแล้วไม่รอด ต่อให้เคลียร์ข้างหน้าทัน Giant by Toilet พี่ก็ว่าไม่ทันเว้ย ไม่รอด ความผิดทั้งหมดอ่ะ มันอยู่ที่แกตัวเดียวเลย Camerawoman ร่างคลาสสิกแกน่ะ แกน่ะ ไม่น่าสุ่มได้มาเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกคิดซะว่าวงล้อนะครับ มันก็อยู่กับดวงเนาะถือว่าพี่ดวงไม่ดีแล้วกัน แต่พูดตามตรงเนี่ยมันก็ต้องบอกด้วยว่าตัวละครผู้หญิงมันไม่มีร่างที่โหดอ่ะไม่มีโหดสุด ก็ยังคาดหวังจะมีร่างไททันมาสักตัวนะครับตอนเนี้ยพี่มองว่าถ้าสุ่มได้ Maid Camerawoman สักตัวอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะ อย่างน้อยก็มี slow 60%มาช่วยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าก็จบเพียงเท่านี้เด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย